สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam เมื่อวานหลายคลิปนิดนึงนะคะ มีกิจกรรมเยอะมาก ก็มีของดีก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ วันนี้มาทักทายสักนิดนึงค่ะสาวเติ้ลเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก มีกิจกรรมมาให้ดูนะคะ วันนี้หน้าที่หมองคล้ำเป็นผีเข้าสิงเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีผู้ชาย มาทักทายกับสาว Bunny นะคะ วันนี้มี Bunny มาที่ร้านห้าคนพรุ่งนี้อีกห้าคนนะคะ วันนี้เราทำอะไรให้กับสาว Bunny เพย์บอยบ้างมาดูนิดนึงค่ะ ทักทายนิดนึงค่ะด่วนนิดนึงชื่อน้องอะไรคะ
นี่พลอยฝนนะคะ
น้องบันนี่พลอยฝนค่ะ น่ารักสดใส อันนี้ช่างโด่งทำดูแลนะคะค่ะ มามานี่มาอีกอีกบันนี่แล้วแล้วดับนิดนึงหยุดได้ก่อนนะคะ อันนี้บันนี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะบันนี่กระต่ายค่ะ
บันนี่กระต่ายค่ะ อันนี้ช่างอ้นดูแลนะคะ น้องอ้นใครจำอ้นได้แต่ผมเอออุ้มอุ้มขอโทษที่มาทำงาน อ่า อันนี้ช่างลุงค่ะ ดูแลให้กับบันนี่ บันนี่อาค่ะ ก็ผ่านไปแล้วสามคนแล้วค่ะสามบันนี่แล้วนะคะ มาเร็ว อ่าไหนดูซิหยุดนิดนึงค่ะ อันนี้บันนี่อะไรคะ
บันนี่ซูค่ะ
ได้ปิดนิดนึง
บันนี่ซูนะคะ
บันนี่
ซูค่ะ
ซูบันนี่ซูนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ช่างตู่ดูแลนะคะ มีแต่ผู้ชายค่ะ เห็นไหมสังเกตดูดีๆนะคะ เวลาบันนี่มาผู้หญิงมาผู้ชายจะชอบวิ่งขึ้นมาดูแลอย่างนี้แหละ แล้วก็ไหนอีกไหนอีก อ่ะนี่อีกคนหนึ่งห่อหัวมา ฮัลโหลลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวอยู่นู่นอยู่นู่นไกลๆไกลๆ
ไหนอ่ะ
อันนี้บันนี่อะไรคะ โมชินะคะบันนี่โมชิอ่าผ่านไปแล้วห้าคนค่ะ ส่งท้ายแถมให้หนึ่งคนค่ะ มานี่เลยค่ะ
สบายดีสบายดีครับ
สวัสดีค่ะปิดได้นิดนึงค่ะ น้องแบงค์ค่ะ
ครับ
วงแวมค่ะ ขอขอขอบคุณนะคะที่ติดตามทางร้านมาทั้งหมด สี่หมื่น สี่หมื่นหก ละ ที่ติดตามทางร้านทาง Socialcam คนไหนอยากเห็นพุงของน้องแบงค์เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูกดไลค์นะคะ
อ่า
แน่อุ้ยผม
ขอโทษด้วยนะฮะ
เอ้ยติดตามผลงานหรือยังอัลบั้มอ่ะ
ครับผมซิงเกิลต่อไปฮะแก้ต่อแล้วครับผม
ฝากฝากฝาก ซิงเกิลแรกอะไรนะ
เพลงกาดชักอีกฮะดาวน์โหลดได้เลยครับผมใช่สามสามเก้าหนึ่งสองสามดอกจันสามสามเก้าหนึ่งสองสามครับ
กาด นี่เต้นได้ป่ะเพลงช้าหรือเพลงไวลูก
มีเพลงเร็วครับเพลงเร็วครับผมเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปยังไงต้องติดตามชมครับ
เนี่ย อยากให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอตัดให้เสร็จแล้วจะให้น้องแบงค์แบงค์นะคะสะบัดไข่ให้ดูตรงกระไดนะคะ เจอกันค่ะ